สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับคุณผู้ชมที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนนะครับ ก็อยู่ช่องครูกัส channel นะครับก็
เอาทีทำเองเมื่อกี้ ลูกไปออก
อันนั้นน่าจะเป็น อะไรนะครับผมก็บั้งไฟครับผม นี่เป็นบั้งไฟพญานาค ของโรงเรียนเรานะครับผมบั้งไฟอันนี้ ซื้อมาในราคา2 บาทนะครับ บั้งไฟ เป็นรุ่น limited ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหลนะครับน้องๆผมอยากเข้าจะบังนี่เดียอ่ะ
เอาครูครับ
มาเรียนมาเข้าทำกัน
ครับผม เราจะไปดูกำแพงวัดกันนะพี่น้อง
ครับไปดูโรงเรียน อันนี้เป็นกำแพงกันลูกบอลออกนอกนะครับ
ครับผม
โอ้ อันนี้ประมาณ โอ้หลายบาท
หลายบาทนะ
เสียปูนไปหลายถุงแล้วครับเนี่ย นี่ก็เป็นประตูโกลของ
แข็งแข็ง
อันนี้
สตรอเบอรี่น่าเกลียดทุกคน น่ารักเลย